ภาพยนตร์เป็นสิ่งที่ให้ความบันเทิง แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไป ภาพยนตร์ก็กลายเป็นสิ่งบอกเล่าประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี
เป็นงานที่สำคัญนะคะคือว่ามันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของชาติแต่ละช่วงสมัยอะไรเงี้ย มันก็มีความสำคัญแล้วก็การที่เราอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ คนรุ่นหลังจากเรามาดูเงี้ยก็จะรู้ว่าอดีตของเราอ่ะมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
หอภาพยนตร์แห่งชาติ ได้มีการเก็บรวบรวมรักษาฟิล์มภาพยนตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติ
อันนี้เขียนรหัสฟิล์มกับชื่อเรื่องอะค่ะ
ให้คนรุ่นหลังได้ทราบถึงเรื่องราววิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน
มีความหมายที่ว่าเรา อย่างน้อยเราจะได้อนุรักษ์ฟิล์มหนังไทยหรือว่าสื่อของไทยให้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูครับ
เออบางเรื่องเงี้ยค่ะหนังดีๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากให้มันสูญหายไปจากโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็น แต่ละประเภทก็ตามอะข่าวสารคดีหรือหนังบันเทิงหรืออะไรเงี้ย
งานเก็บรักษาฟิล์มภาพยนตร์เป็นงานที่มีความสำคัญต่อคนรุ่นหลัง ซึ่งคนที่ทำงานนี้ต้องผ่านการอบรมมาก่อน และมีใจรักในการรักษาภาพยนตร์ ที่เป็นมรดกของชาติอีกด้วย
ก็ตอนแรกที่เข้ามาค่ะจะเป็นอบรมอนุรักษ์ฟิล์มส่วนพระองค์ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่างานอนุรักษ์ฟิล์มเป็นยังไงอะค่ะแล้วก็ได้มาอบรมกับชาวต่างชาติ6 เดือนเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่สำคัญนะคะ
ที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นหนังบ้าน home movie นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาจะได้รับ ฟิล์มเนี่ยมาจากปู่ย่าตายาย แล้วก็ เขาก็อยากจะเห็นเหตุการณ์สมัยเก่าที่เขาไม่เคยเห็น
หากเปรียบภาพยนตร์เหมือนหนังสือ หอภาพยนตร์คงคล้ายห้องสมุด ที่เป็นแหล่งเก็บรวบรวมความรู้ รักษาเรื่องราวที่น่าจดจำ ของบุคคล สถานที่ และของชาติต่อไป